เบิ่งหลังนี่ก่อน ตัวงามอยู่ครับนะ หลังนี้กลับหายแล้วครับ แต้มใหญ่มาแล้วครับ มีรุ่นมีรุ่น หนูหยัง รุ่นน้ำกันครับเบิ้งหนูหยัง โอ้แต้มงามอยู่ครับแต้มงามอยู่ เหงาอาดลาดเลยครับแต้มเนี่ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ เป็นฤดูการล่าอีกแล้วครับมื้อนี้สำหรับ FC สายล่าก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะถึงฤดูล่าของเขาแล้วครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องออกหมายเป็นมื้อแรกของปีพ.ศ. 2566แล้วครับหรือว่าฤดูกาลนี้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งอุปกรณ์ของเขาเลยครับอุปกรณ์ของเขาเนี่ยครับ ก็ยังเป็นกับดักโมดิฟายสไตล์ลูกจ้างอิสระคือเก่าแล้วครับส่วนเหยื่อ เขาก็เป็นเหยื่อขีดใต้นิ่มครับนี่ขีดใต้นิ่ม ครับขีดใต้นิ่มนะครับ ขีดใต้นิ่มนิ่มคือดินน้ำมันเลยครับเนี่ยนิ่ม บ่ต้องล้นไฟยากครับเนี่ยนิ่มหลายแล้วก็ข้าวโพดหั่นเป็นชิ้นครับ โดยที่เขาจะใส่บางเทื่อเขาก็ใส่แต่ขีดใต้นิ่มบางเทื่อเขาก็ใส่ถึงขีดใต้นิ่มถึงข้าวโพดเนาะครับเนาะจังสิครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็อย่าลืมฉีดครับเนี่ยหัวเชื้อดักหนู 6G ของเขาครับ ปีนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่ครับเนี่ยสวยหรูเลยครับสติกเกอร์ใหม่ครับแต่ว่าคุณภาพยังคือเก่าล่ะครับเนี่ย ไปเลยครับมื้อนี้เฮาสิหมานบ่หมานสำหรับมื้อแรกของปีนี้เนาะครับเนาะเปิดฤดูกาลก็ว่าได้ครับ ไปเลยครับพุ่นน่ะเข้าหมายน้ำกันเลยครับไปบ่เนี่ย ว่าเฮาสิยังมีความหมานที่เก่าบ่ครับไปเลยครับ มาเบิ่งหลังแรกที่สิดักให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งน้ำกันเลยครับบัดนี้โอ้แต่ว่าอยู่ในหกคักเลยครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดไฟจักหน่อยก่อนนะครับเนาะย่านพี่น้องเขาบ่เห็นครับทั้งใต้ นี่แหละประมาณนี้แหละครับเขาก็สิวางไว้ประมาณนี้แหละเนาะครับเนาะเขาก็สิวางไว้นี่แหละครับ โดยหลังนี้เขาใส่เป็นเหยื่อขีดใต้ครับนะ อยู่ในถ้ำบน เอามาเสร็จแล้วนะครับ เสียกเขาก็ที่มัดไว้ครับมัดเสียกมัดให้ตึงๆเนี่ยนะครับเสียก เวลาหนูลากกลับไปมันจัง ลันง่ายครับ กับหลังแรกของเขา นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับเบื้องหลังต่อไปเลยครับบัดเนี่ย เบื้องหม่องที่สองเขาครับนี่แหละเอาไว้ใส่หม่องนี้แหละเนาะครับเนาะ หลังที่สองเขาใส่เป็นขี้ไต้กับข้าวโพดครับ นี่ แล้วก็ที่วางดักเลยครับอันนี้ผมเอิ้นว่าเหยื่อพลังบวกนะครับเนาะสำหรับท่านที่ ติดตามมาแต่ช่วงปีกายปีก้อนนี่ก็จะหู้ครับเนี่ย คือเอาข้าวโพดไว้ทั้งใต้เอาขี้ไต้ไว้ทั้งถึง เป็นสูตรของลูกจ้างเองล่ะครับเนี่ย ครับ ก็มัดไว้ ครับเรียบร้อยอีกหลังนึง เขาก็สิดึงมาทั้งหลังนะครับให้มันครับ บ่ให้หนูเข้าทั้งหลังได้ให้มันเข้ามาทั้งหน้าเนาะครับเนาะนี่ อันซุ้มสิ่งกีดขวางเนี่ยก็ออกดีๆนะครับเวลากลับเขาตีนะครับมันจะ ถืองับไม้มันจะบ่ถือหนูครับ ครับเสร็จสองหลังเนาะ กะสงมืดแล้วล่ะครับเนี่ยสงสิมืดแล้วเขากะสงจะดักให้พี่น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันเท่านี้ล่ะครับ จังไดกะพ่อๆกันมือแรงครับถ้ามันก็สิมายามถ้าบ่มันเราก็สิแล้วไปละครับก็รอรุ่นมื้อเช้าเลยนะครับเนาะ ไปแล้วครับรอรุ่นอีกทีนึงครับ ได้เวลามายามกลับเขาแล้วครับ มาเบิ่งเลยครับบัดนี้มาเบิ่งหลังแรก ที่รีวิวให้พี่น้องเขาเบิ่งล่ะครับ หลังแรกเป็นจังได ยังบลันครับยังอยู่คือเก่าอยู่ ไปเลยครับรุ่นน้ำกันหลังต่อไป หลังนี้กลับลันล่ะครับ มีแต้ม เบิ้งครับ แต้มงามๆอยู่ ติดใหม่ๆเลยเดี๋ยว หาไว้อีกคือเก่านะครับมองนี่ละมองเก่านี่ละ ครับแต้มงามๆครับแต้มแรกของเฮาครับ สำหรับค่ำคืนนี้เนาะ ไปครับลุ้นนำกันต่อไปครับ มื้อนี้เฮาใส่กับ15หลังนะครับมื้อนี้ เบื้องหลังนี่ครับ ลัน ครับแต้มงามอยู่ รุ่นเดียวกันล่ะครับ หลังนี้ก็เรียบร้อยอีกแล้วครับเบิ้ง วางไว้ของเก่านี่แหละครับ ครับ แต้มงามๆอยู่ครับเนี่ย มาสรุปผลงานการยามหนูของเขาครับ <laughs> ได้3แต้ม นี่แต้มแรก1 2 3ครับหนูรุ่นๆครับกำลังกระดูกกรอบเนาะรุ่นนี้ครับ นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เอาไว้สักนี้แหละครับเขาก็มีข้อหมานมาฝากพี่น้อง3โตครับ มื้อนี้เขาใส่กับ15หลังเนาะครับ จังใดก็พบพ้อกันยามมื้อเช้าครับผม มายามหนูรอบเช้าครับบัดนี้ มาลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมาน บ่ลั่นครับ ยังว่าทันแจ้งดีปานใดครับ คือมืดแท้ มีแต้มครับ แต้มแรกสำหรับเช้านี้ครับเป็นจังได บ่ทันได้แจ้งปานใดเนาะครับเนาะ ครับเบิ่ง ตัวงามอยู่ครับ แต้มงามอยู่ แล้วครับห้องก็สิย่างไปทางพูนล่ะครับ หลังนี้เป็นไดนะ หลังนี้เงียบ บ่ถือครับ เงียบเลย หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้กลับหายแล้วครับเดี๋ยว เดี๋ยว แต้มใหญ่มาแล้วครับ แต้มใหญ่เลยแต้มเนี่ย <laughs> สวยงามเลยครับมาเบิ้ง แต้มบักใหญ่เลยหมานแล้วครับแต้มใหญ่ของเขาสำหรับเช้านี้แต้มแรกมาแล้วครับ เป็นเหยื่อขี้ไต้ครับ ไปครับพวกเราเขาก็สิไปรุ่นอยู่พูดฟังทั้งพุ่นอีกครับบัดเนี่ย มาเบิ้งอีกหมายหนึ่งของเขาเลยครับเนี่ยก็ขึ้นมาจากหนทางแล้วครับเนี่ยทางรถแล่น มาย่างขึ้นมานี่ เบิ้งหลังนี่ก่อน หลังแรก อยู่คือเก่า กลับโมมาใหม่ๆเลยครับ เจิมหมานอยู่ <laughs> หนูยังอยากหายากอยู่ครับช่วงนี้บ่ค่อยเป็นทาง แหวกวางเลยครับบ่ค่อยเป็นทางดอก หนูยังล่ะเนี่ย หนูท้องขาว ท้องขาวงามๆอยู่ ท้องขาวก็ใส่งามอยู่ครับ ยางลุยจังซี่เลยนะครับแหวกใส่จังซี่เลยเหรอ หลังนี้กับบลันครับ เอาเงี้ยไปกินบลัน นี่ใส่ข้าวโพด ท้องขาว แต้มงามอยู่ครับท้องขาวก็ได้แต้มใหญ่ดีอยู่ หลังนี้เมื่อคืนว่ามันถึกไปแล้วเหรอครับมันเศร้าเป็นไง เงียบครับรอบเศร้า เหลือบ่กี่หลังดอกครับเนี่ย1 2 3 4 4หลัง ตกหลุม อันนี้ก็เงียบอีกครับ หนูบ่ทันได้เป็นทางเท่าใดครับ แต่คนก็เริ่มมาสั้นตอกหลายแล้วเด้อครับนี่ก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นก็มาสั้นตอก แต่เมื่อคืนนี่ล้มแน่ สั้นตอกบ่ค่อยได้กันแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินไปอยู่ครับ โอ้สิ ซ้ำนี่ละมั้งเหลืออีก2หลัง เบิ่ง หลังนี้ก็เงียบอีกครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ มีสิทธิ์รุ่นเหรอครับ มีรุ่น หนูหยัง รุ่นน้ำกันครับเบิ้งหนูหยัง โอ้เตรียมงามอยู่ครับเตรียมงามอยู่ เหงาอาดลาดเลยครับเตรียมเนี่ย เงี้ยขีดใต้ครับหมานแล้วครับหมานแล้วหลังสุดท้ายเขามาได้แผงใหญ่ครับ ไปเลยครับอันนี้โอ้ ตายไม่ไหมอยู่ครับยังอ่อนๆอยู่แสดงว่าติดมือเศร้านี่นะ ไปเลยครับรุ่นน้ำกันเลยบ่นะ ว่าเขาเสียมได้จักโตครับสำหรับเปิดไม้ปีนี้เนาะ มาเบิ่งผลงานของเขาครับสำหรับค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะ นะครับเมื่อคืนนี้เขายาม1 2 3ได้3แต้มครับ3แต้มรุ่นกระดูกกรอบครับเมื่อคืนนี่3แต้มมาเบิ้งมือเศร้านี่ครับยามมือเศร้านี่ก็1 2 3 4 5มือเศร้าได้ตัวใหญ่2แต้มครับแล้วก็ได้ตัวน้อยอีก3แต้ม รวมผลงานทั้งหมดแล้วสำหรับการดักหนูของเขาสำหรับมื้อนี้เขาก็ได้8แต้มละครับนะครับกับดักเขาก็มีอยู่15หลังเนาะครับเนาะนี่ละเป็นกับโมนิฟายสไตล์ลูกจ้างอิสระละครับเนี่ย ท่านใดสนใจก็ทักทายเขามาได้ครับบ่ว่าสิเป็น ID Line หรือว่าช่องทางติดต่อเขาก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละเนาะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือนี่แหละครับ หัวเชื้อดักหนู 6G ของเขาล่ะครับเนี่ยเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่เด้อครับปีเนี่ยครับ ก็ยังหมานคือเก่าล่ะครับก็ยังเป็นหัวเชื้อตัวเก่าล่ะครับเปลี่ยนแต่สติกเกอร์ใหม่ ครับค่ามันหมานกว่าเก่าเนาะครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็มีความหมานมาฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ